วะ ต้องไปขอเขาเอาออกแล้วดิ
พานเต๋าดูลูกน้องนี่ ลูกน้องหนีมาก่อนทำยังไงนี่พานเต๋า ลูกน้องหนีมาก่อนนี่ทำยังไงวะนี่
เยียบ
หวานเจี๊ยบแล้ว เอาแล้วเด้อครับอีกครั้งหนึ่งถ่ายคลิปว่าได้ดอก งามอยู่
ลำบากแฮง
ลำบากแห้งครับตอดนัวเลยหมอนี่ก็ถือตอดนัวเลย
ระบม
ระบม แล้วก็อีกอย่างนึง ไปนี่ครับปลายปาล์มนี่มันไม่มีที่หนีบกล้อง ทางปาล์มนี่ ตัดก้านปาล์มลงมาเลยดีไม่เละ มาพอลูกน้องพานเต๋า อยู่
แบบมันสิได้หลายตรงนี้แต่มันขึ้นน้อยสิข้าวเดียวได้หลายเลย
ที่แรกไปจันกลับมาไปกันกับพานเต๋า
แต่มันขึ้นที่ไปกินเลย
ครับไปเดี๋ยวไปหาต่อเด้อ
แน่มัน
หาต่อก่อนครับ
เบิ่งข้าวเดียวขอ 200แล้วนี่
รังแรกกูจะเอาได้ครึ่งวัน
ของบ่เขาบ่เขา พยายามมือปลาปลาปลาเมื่อคืนเราก็เห็นอยู่
ครับ ดับครบดับไฟเรียบร้อยครับผม
มองเราบอกมันอายมันเศร้า
แต่ไม่ได้ถ่ายข้างบนครับผมโอ้พึ่งดุยืนถ่ายไม่ได้เลยลงมาใส่กันนัวเลยครับ
ดับแล้วดับแล้ว
ไปครับ
นะแบ่งกันเรื่องข้าว
เจอมีมห้างไงเลยครับ ผ่านแม็กเอาก่อน โอ้หนาติดตาเลยนะแม็ก เอาละอ่ะ จัดเคลียร์ทางรถ
นี่
ยัง ถึงหัวหน้า
มันเกี่ยวยังกับงานนี่วะ
<laughs> เคลียร์อ้อมก่อน
คือเอาออกบ่ได้
<laughs> ระวังเก่าขาอันสะเด้ ไอ้พันแม็กเอามิมก่อนโอ้หัวน้ำแม่ คืองุ่มตบหมอบเหมือนกันวะ ออกมาแล้วครับ เขย่าเลย เขย่าถิ่มไว้นั่นแหละ <laughs>
โหด
โหดโพด นะ งามเลยครับ โอ้เกสรหลายเนาะ เกสรฟังนี่ ได้อยู่ เดี๋ยวปัดแม่มันก่อนมีพลังเพื่อน ผ่านแม่จัดมิ้มก่อน เดินหาผึ้งไม่เจอก็เลยเอามิ้ม อ่ะ
โอ้โห
โอ้งามอยู่เลยเนาะ เขย่าโดดพอได้ยำ
อ๋อ
<laughs>
กันไกลพวกเขาแล้วอะ
แม่นเวลากัดง่ายหน่อยไม่ค่อยเข่า แต่กัดง่ายใหญ่เข่าอยู่ โอ้แสบเลยเดี๋ยวนี้ขาวจั่วเลยครับ ไป ครับ หมิมอีกหลังครับผม หมิมป่าไผ่ โดนตอดไปเต็มมือเลยครับ ไม่ได้ใช้ควัน ผ่านแม็กตัดเลยนี่ น้ำสวยอยู่ครับ แต่ไม่โต ครับเพื่อนๆอีกรังหนึ่งครับผม ต้นปลาเหมือนเดิมครับ รังนี้ไม่ค่อยโตหรอก
บ่เคยมี เคยมาเอาต่อมา
รังไม่ค่อยโตต้นปลาเหมือนเดิม
มีเขาเป็นเห็นเลยเนาะ
อันนี้ป่ะใบนี้เล่นป่ะที่ครบ
เดี๋ยวแก
ตัดเลยครับผม เริ่มต่อยแล้ว น่าจะพอเห็นอยู่ด้วยครับ โอ้ ไฟครบไม่ค่อยติดครับ รีบตัด ครบไม่ค่อยติด นี่มีที่หนีบนะครับหนีบหน้าอกไว้ เล่นเกสรก่อน ไม่รู้จะเห็นไหมเพื่อนน่าจะพอเห็นอยู่นะ ไม่เห็นต้องขออภัยครับ นี่แหละ ตัวอ่อนครับผมส่วนท้าย ตัวอ่อนส่วนท้ายครับ นั้นปล่อยไว้ แล้วอีกรัง ไม่ว่ามัน เออ คืออ่อนๆแหละ ฮะ อ่อนๆเลย โอ้ อ่อนรังนี่อ่อนๆ ต้นปาล์ม3รังเลยวันนี้ แต่รังแรกถ่ายไม่ได้จริงครับเอายากมากดุสุดๆ พอเห็นเพื่อน รัดครบให้ไว้ก่อนครับผม ต้นปาล์มอย่าเอาไปเหน็บไว้ก้านนะครับ ในใบปาล์มอันตราย ต้องรัดไว้อย่างนี้ครับ พอเห็นเพื่อน ตัดน้ำครับผม ไม่ได้หนีบนะครับต้นปาล์มไม่มีที่หนีบเลย โอ้มือระบมครับ3รังวันนี้ต้นปาล์ม ตัดน้ำก่อนเพื่อน สามรัง เดี๋ยวเกสรหน่อย น้ำตามทิ่มขา ออกจะพอเห็นเพื่อน วันนี้ยากมาก เอาผึ้งต้นปาล์มนี่ยาก รังแรกนี่ยากสุด โอเค เดี๋ยวไปเพิ่มเติมกันครับ ใส่ถุงตัวอ่อนขอครับผม ขาวๆ นี่ครับตัวอ่อนขาวๆเลย เก็บมีดก่อนครับ ไปเพื่อนลง
นี่วะ
เดี๋ยวเพิ่มอยู่
นี่วะไม่ได้กินนี่วะ
พอได้ กินน้ำปลาอยู่ ครับผมกลับแล้วเนี่ย ได้มิม2-3 ลังมิมเละหมดเลยครับ แล้วก็น้ำผึ้ง3 ลังพอได้แล้ว2 ขวดกว่าๆครับเดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้าน พันแม็กก็ไม่ไหวแล้วร้อน <laughs> วันนี้ร้อนผมก็ไม่ไหวครับ
จังจัง
จังเลยแหละ ครับผม ถึงบ้านแล้วครับ ชั่งดูน่าจะได้อยู่3 โลอัพอยู่ครับ3 ลังเนี่ย <coughs> ลังแรกสวยอยู่ครับผม น้ำดีอยู่ครับ ลังใหญ่ พอได้ครับผม2 โล 6ครับ รังแรกได้2 โล 6แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นไปเลยครับอีก2รังรวมกัน3 โล 5ครับผมรวมแล้วได้3 โล 5โอเคครับผม